ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง Nice Easy Gaming นะ ในวันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม Revelation M อีกแล้วใช่ไหมครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำตัวละครอีกตัวหนึ่งนะที่เป็นขวัญใจมหาชนเลยนะครับนั่นคือสายดาบคู่นั่นเอง สายดาบคู่เนี่ยจะมีเทคนิคอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวรอติดตามดูได้เลยนะ ก่อนไปชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ร้าน Easycard รับเติมเกมมือถือราคาถูก สะดวกแล้วก็ปลอดภัย การันตีนะครับ ไม่มี refund แน่นอน ใครที่สนใจเนี่ยอยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะครับ กดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะ เรามาดูกันที่ สอง สายของดาบคู่กันก่อนเลยนะครับ สายแรกเนี่ยของดาบคู่นะ จะเป็นการออกแนวแบบเสริมความสามารถในการโจมตีนะครับ ทั้งเพิ่มพลังโจมตีกายภาพ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แถมทางด้านของ Critical ด้วยอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ส่วนสายที่สองนะครับ สายนี้จะเน้นไปที่การอยู่รอดนะครับ อาจจะยืนชนบอสหรือว่ามอนได้ด้วยนะ ทั้งเพิ่มเลือดแล้วก็เพิ่มทั้งการบล็อก จะออกเป็นแนวสายแท้งซะมากกว่านะครับของสายนี้ มาดูกันที่สกิลที่หนึ่งกันบ้างนะครับ สกิลแรกเนี่ยของทุกตัวเลยนะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการโจมตีธรรมดานะครับ แต่จะแฝงทางด้านของการเล่นเข้ามาด้วย อย่างเช่นสายดาบคู่เนี่ยจะเป็นการโจมตีสร้างความเสียหายแก่ศัตรูจากด้านหน้านะครับ สกิลที่สองจะเป็นการขว้างมีดคู่สร้างความเสียหายของธาตุแสงแก่ศัตรู แล้วก็ทำ damage เพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ความเสียหายทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลย สกิลที่สาม เราจะแปลงร่างเป็นวิญญาณดาบนะครับ สร้างความเสียหายของธาตุแสงแก่ศัตรูเนี่ยที่อยู่ด้านหน้า สี่ ครั้ง และเข้าสู่สถานะอมตะ แม้กระทั่งติด stun นะครับ ก็ไม่โดนด้วยนะสำหรับสกิลนี้นะครับ สกิลที่สี่ จะแกว่งดาบไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว จะสร้างพายนะครับ เมื่อโดนศัตรูเนี่ยสร้างความเสียหายแก่ศัตรูที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยเป็นเวลา สาม วินาที แล้วก็ลดการป้องกันกายภาพด้วยนะครับ อันนี้สำหรับพายนะ สกิลที่ห้านะครับ สร้างความเสียหายแก่ศัตรูที่อยู่ด้านหน้า แล้วก็ล้มลงเนี่ยเป็นเวลา สองจุดห้า วินาที ถ้าเกิดว่ากดใช้อีกครั้งนะครับ จะสามารถกระโดดไปหาเป้าหมายได้อีกครั้งนะครับ แล้วก็ทำ damage ได้ด้วยนะ สกิลที่หกเนี่ยจะพุ่งใส่เป้าหมายสร้างความเสียหายแบบ stun ด้วยนะครับ เป็นเวลา สองจุดห้า วิ และลบ buff ของเป้าหมายออกด้วย สอง buff นะครับ สกิลที่เจ็ด กำจัด buff พวก stun เนี่ยการควบคุมทั้งหมดเนี่ยออกนะครับ สกิลนี้จะเป็นการกระโดดถอยหลังแล้วก็ mark จุดไว้ จะสร้างความเสียหายต่อเนื่องแก่ศัตรูที่อยู่ตรงนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าใช้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยจุดที่เรา mark ไว้นะครับจะระเบิดออก แต่ถ้าเกิดว่าเรา mark จุดไว้แล้วถอยออกไปไกลเกินเนี่ยจะกดใช้สกิลอีกรอบไม่ได้นะครับ สกิลที่แปด จะเป็นการเหวี่ยงดาบไปข้างหน้า เป็นสกิลตัดอากาศนะครับ สร้างความเสียหายธาตุแสงแก่ศัตรูในระยะด้วย สกิลที่เก้า สกิลนี้จะเป็น buff นะครับ เพิ่มอัตราการโจมตี critical ของผู้ใช้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บล็อกได้ด้วยอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ แถมเพิ่มพลังป้องกันด้วยเป็นเวลา สิบสอง วินาที สกิลที่สิบ กระแทกศัตรูที่อยู่ใกล้และทำ damage หากศัตรูโดนสกิลนี้เข้าไปเนี่ยแล้วมีอะไรขวางอยู่ในขณะที่ผลักออกไปนะครับ จะทำ damage แรงขึ้นและติด stun เป็นเวลา สาม วินาทีด้วย สกิลที่สิบเอ็ด สำหรับลบ buff นะครับ สกิลนี้จะเป็นการลบ buff ให้ทั้งหมดเลยเป็นเวลา ห้า วินาที และจะเพิ่มเลือดทุกครั้งที่ทำ damage ได้ด้วย เป็นสกิล buff ที่โหดมากๆเลยสำหรับคนที่เล่นสาย damage นะครับ มาดูกันที่สกิล ulti ของดาบคู่ก็จะมีอยู่ตอนนี้นะครับ มีสองสกิลนะ สกิลแรกเนี่ยสร้างความเสียหายแก่เป้าหมาย และแถมติดใบ้ให้ศัตรูใช้สกิลไม่ได้เป็นเวลา สอง วินาทีด้วยนะ ส่วนสกิลที่สองเนี่ยเป้าหมายจะถูกล็อกสถานะและกลายเป็นศูนย์พันเป็นเวลา สิบ วินาทีนะครับ และสร้างความเสียหายเพิ่มเติมเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับมอนหรือว่าบอสที่ติดสถานะนั้น สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ